สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับ มาหาปู่40ครับพี่น้อง ครับ พามารับชมต่องวดนำกันนะครับ งวดที่ผ่านมา 06 ตรงๆ ล่างไปบนเนาะพี่น้อง ครับผม เอามารับชมมาฟังนำกัน งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับท่านผู้ชม ครับ ว่าปู่จะเน้นให้ชุดใดเนาะพี่น้อง ครับ ตอนนี้มาก็ยังเช้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับ ก็ยังทันได้มีญาติโยมมาครับผม ครับ คุณพ่อก็เตรียมน้ำใส่นะครับพี่น้อง ครับ จั่งมารับชมมาเบิ่งนำกันนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมา 06 ล่างตรงๆ ไปบนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เดี๋ยวจั่งมาชมมาเบิ่งนำกันครับ แม่สินก็เพิ่งมาครับท่านผู้ชมครับ ชุดบนปู่ของงวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะครับ ปู่ให้หลัก 7 7 หลัก 10 1 หลักหน่วย 71 นะครับ 71 บนมาล่างพุ้นนะครับผม โอ้ แม่สินเพิ่นหิ้วลุงพุ่งผัวนะครับผม สองลบเลยตีแม่สิน ครับผม เนาะครับ เดี๋ยวจั่งเข้าไปหาปู่ ไปกราบนมัสการปู่ ไปรับชมรับฟังนำกันพี่น้อง กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ล่างไปบน บนไปล่างเนาะปู่เนาะ <laughs> เอาชุดล่างปู่ไปทางไหน ชุดล่างชุดเก่าปู่ ชุดเก่าอยู่บ่ปู่ 06 นะครับ แต่ว่าไอ้นี่ของเก่าอยู่นี่ท่านผู้ชม เด่น 0 นะครับเนาะ นี่ครับ หลักหน่วยปู่มี 4 6 7 9 เก่าอยู่บ่ปู่ ชุดบนนี่ครับผม ชุดบนนี่ครับ ปู่ให้ 7 หลัก 10 หลักหน่วยมี 1 กับ 4 เท่านั้น ถ้าจับตามสูตรเนาะปู่เนาะ เนาะครับท่านผู้ชม 71 ครับ 71 มาล่าง ครับ ให้บนไปล่าง ให้ล่างไปบน
มันสารพัดสิไป
<laughs> เอานี่ครับ งวดที่แล้ว ของงวดที่แล้ว 06 ตรงๆ นี่ครับ 06 ตรงๆ นะครับ ไปบนครับ แล้วก็ชุดบนปู่
มันล่าง
ชุดบนปู่ไปล่างนี่พี่น้อง เอาชุดบนนะ เอาถ่ายตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม อาจจะเห็น เอา นี่ครับ ชุดบนปูวิ่ง7นี่ครับ7หลัก10เลยปักหลักให้7หลัก10วงให้นี่ครับ1หลักหน่วย นี่ครับ
เฮาเด่น7
ครับปู
เฮาเด่น7เอามาใส่หลักหน่วย
ครับ
มันจะเป็น7174
แมนปู
มันจะมีอยู่6คู่นะ
ครับ
ค่ะ
มี71 74 81 84 31 34
ครับ นี่ถ้าจับจะได้6คู่นะปูเนาะของงวดที่แล้วพี่น้อง จับก็จะได้เห็นไหมพี่น้องหลัก10หลักหน่วย71แต่ว่ามาล่าง ล่าง06ตรงๆ แล้วปูจังได้
ให้ล่างออกบนให้บนออกล่างเนาะค่ะปู่
อ่า ครับ
สลับกัน
ซื้อหวยถูกๆผิดๆ
<laughs>
ซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน
ครับ อ๋อนี่ละงวดนี่ละปู
มันคนหลายสภาวะ
ครับ
แต่ว่ามันถือเขารถ
เนาะปูเนาะ
บ่เป็นหยัง
พี่น้องก็จับเอาครับตัวมักปูว่าเขาแต่ว่ามันถือ
งาน
งวดนี้ก็ได้แล้วแม่นบ่ค่ะปู่นี่
งวดนี้ล่างอย่างเดียวโอปู
งวดนี้ล่างก่อน
ล่างก่อนพี่น้องปูว่าเอาล่างไปก่อนเนาะครับ
ค่ะ
นั่นการเฮาจับมันสิจับแบบนั้นคือไป
ท่านผู้ชม ครับ อืม นี่ครับท่านผู้ชม
หลักสิบมันจะเป็น5กับ6
หลัก10 5กับ6ตีปูครับ
แม่น งวดก่อนหลักสิบ0กับ7
ครับปู
แต่ว่าเฮาดับ7ดับ7 7ดับ10ล่างงวดที่120เลย
ครับปู
นั่นล่ะก็มันสิยกขึ้นไปใส่บน
ก็เลยเอา 7ไปบนครับ
โอ้โฮค่ะ
มันจะมี71
ผม
79นะ มาเฮามาเทียบใส่ตัวที่ผ่านมาของใดมันจะเป็น71 74 71กับ74 71กับ79มาส่วนกันมันสิเหลืออยู่
ครับ
อืมค่ะ
71 มันเฮาปันดับ หลัก10 7เด้
ครับปู
เฮาเลยยกขึ้นไปไว้เทิงๆมันเลย มันก็ออกล่างๆคือเก่า
ปู หลัก15กับ6คือจับตาหาปูไอ้จับตา6ปู
มันเน้น6
เน้น6
งวดก่อนมันเด่นที่7แต่ว่าเฮาเอา0มาเด่นแทน
ครับ
เอาตัวร่องมาเด่นแทนเพราะว่าเฮาดับหลัก7ดับ10ล่างได้งวดก่อน
ครับปู
จังว่าได้ยกขึ้นไปใส่บนไว้
ครับ
มันก็ไปส้นบนพอดี
กับชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อเอานะครับทายให้ FC เพิ่นเห็น
ล่างอย่างเดียว งวดนี้มัน5กับ6หลัก10
ครับ6 7 8 9หลักหน่วย
แม่น
ครับปู
คือมี
6
มันเฮาเลยมาเน้น เฮาเลยมาเด่น หลัก10เน้นไปที่6รอง5
ครับ
ค่ะ
หลักหน่วยเน้นไปที่6กับ 8นะ
ครับ
หลักหน่วย เน้นมันเนี่ยแต่ว่าที่เน้นเฮาก็มีเน้นอยู่8คู่เห็นบ่
หลักหน่วยเน้นที่ 6กับ 8 ครับ
มันจะมี6 6 6 8 6 7 6 9แล้วก็5 6 5 8 5 7 5 9ประมาณนี้นะ
ครับ
มันจะเป็น8ชุดตรง
ถ้าจับเต็มสูตรก็จะได้8ชุดเด้อพี่น้องเด้อครับปูเน้นที่6ครับ66 67 68 69 ครับถ้าจับหาใส่ก็จะเป็น56
แม่นเฮาเน้นที่ 6
57 58 59ย้ำเด้อพี่น้องเด้อครับพูดหลักสิบปูให้แล้ว
6นี่เด่นทั้ง10ทั้งหน่วย
6เด่นทั้ง10ทั้งหน่วย66นี่บ่ปู
แม่น6 <laughs> นั่นแล้วมันเลยมี6 6หน่วยเฮาเน้น6กับ 8หลัก10เฮาเน้นที่6ร่องที่
<laughs> เลยมี 66 ครับผม ครับ
5แต่เฮาจับมันสิเป็น4คู่เห็นบ่นั่นตัวน้อยๆไม่เห็นบ่
ค่ะ
6 6 5 6
56 58
6 6 6 8 5 8เห็นบ่ นั่นคือตัวเด่นมันจะมีอยู่4คู่
ครับ สี่คู่ดีครับ
เด่นสี่คู่
ปู
เฮาเน้น4คู่แล้วเฮามาเน้นได้แค่2คู่มันบ่ทันได้ออกตัวน้อยดอก
ครับผม
ตัวเล็กๆนี่บ่ทันได้ออก
นี่
ค่ะ
บ่ปู
มันออกแต่ในวงกลม
<coughs> ปูเห็นที่ปูเขียนไว้5658นี่คืออย่างปู
ล้วนๆเลย นั่นล่ะอัน คันเฮาเน้นที่หลัก10นะ
ครับ
ค่ะ
หลัก10 2ตัวหลักหน่วยก็2ตัวนะเฮาเน้นจังซี่แหม
ครับ โอ้ครับ
หลัก 10เน้นที่5กับ6 หลักหน่วยเน้นที่6 กับ 8มันจะเป็น5
ครับ เน้นที่ 6กับ8ท่านผู้ชม
6
58
5 5 6 6 6เห็นบ่
ครับ
5 6 5 8 6 6 6 8 ใช่ไหม
ครับตัวที่เน้นเนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
เห็นบ่ท่านผู้ชมนี่ครับผม
ค่ะเน้นก็เน้นสี่คู่นี่แม่นบ่ค่ะปู
นี่ครับ
เฮาเน้นแต่ว่ามันบ่ทันออกตัวน้อยเด้
ค่ะ
ครับปู
มันออกแต่ตัวใหญ่ๆ
มันออกตัวที่ปูวงเลย
ในวงกลม
ค่ะ
แม่นออกในวงกลม
งวดนี้งวดนี้จะบ่ออกตัวน้อยๆบ่ค่ะปู
วง
บ่แน่คือกัน
<laughs>
ครับ
แต่ว่ามันบ่ทันได้ออกตัวออกแต่ในวงกลมนี่ล่ะ
วงให้ที่66
เฮาวิเคราะห์ตามสูตรเนาะเป็นแนวทาง
68
ค่ะปู
ครับปู นี่ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ ตัวเน้นปูพี่น้องอยากจะติดกันบนไว้กะ ได้เด้อนะครับท่านผู้ชม นะครับผม
นี่มันจะเป็นจังซี่ แต่เฮาเน้นอีหลี
ครับปู นี่ครับชุดที่ปูเน้นพี่น้อง
นั่นเฮาตัวที่เฮาเน้นน่ะ
ครับ
หลัก10มันจะเน้นไปที่5กับ6หลักหน่วยมี6กับ8
หลักหน่วย6กับ8เนาะปูเนาะ ครับ6 6 6 8 5 6 5 8
มันจะมีแต่ 3 คู่นี่ล่ะออกได้ยังสิ
ครับ
บ่ทันได้ออกในตำแหน่งนี้เด้
มันจะออกตัวนี้ปูงวันนี้ผมมา58
<laughs> ได้คือกัน
<laughs> ได้กันเนาะปูเนาะ
แต่ว่ามันบ่ทันได้ออกตัวนั้นนี่มันสิออกแบบนี้
ครับผม ใช่ครับปู
นี่เห็นบ่ นี่งวดก่อนนี่มันจะเป็นจังซี่
ครับ
นี่เห็นบ่ งวดก่อนหลัก10จะเป็น0กับ7 ล่างเด้
ครับ ครับผม
งวดวันที่16นี่9กับ1หน่วย
ครับ
จับคู่แล้วมันจะได้4คู่สิมี09 01 79 71สิ
ครับ
เฮาดับ7ไหมดับ7หลัก10ไหม
ครับปู
เฮาเรามาเด่นที่09เนี่ย
ครับ
<laughs> นั่นละนั่นละมันเป็นจังซั่นละ มันก็ออกนี่มันสิออกมันสิออกในตำแหน่ง
ครับ
นี่งวดนี้5กับ6หลัก10 6กับ8หลักหน่วย มันสิบ่ออกในตำแหน่งนี้ มันสิออกได้แค่3คู่ก็ไม่เฮาปล่อยแค่3คู่ แต่ว่ามันเป็นงวดที่
ครับ
20มันเฮามาเทียบใส่งวดที่41นะ นี่046งวดที่41มาตัวล่าง
ครับปู่
มันจะมี4มี6มี0มี4มี6มันมีแต่6กันมา
อืม
มันส้น
ครับ
6เฮาเลยเด่น6นะ
ครับ
งวดก่อนมันจะส้น7
เนาะปู่เนาะ
เฮาเด่น7แต่ว่าเฮาดับ7นะ
ปู ครับปูก็แล้วแต่ศูนย์
ดับส้นเด่น นั่นล่ะเฮาเลยเอาตัวรองมาออกนั่นเด้
ปูแล้วแต่ศูนย์ ครับ
งวดนี้มันเด่นที่6
เด่นที่6พี่น้อง
แม่นมันก็ออก71อันนี้มันสิแม่นจังซี่มันบ่ได้ออกตำแหน่งนี้หรอกมันจะมีแค่3คู่แต่ละงวด3 คู่
ครับ ครับ 56 66 68นะปูเนาะที่จริงอ่ะตัวเน้นปูจะมี4คู่56 58 66 68
เป็นงวดที่24เด้
ครับผม
ในเฉพาะสี่คู่นี่สี่คู่ตรงได้ไหม
ครับ ครับปู
แต่วันเดินนี่ดีเด้
อืม
ค่ะปู่
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เป็นแนวทางเด้
ครับผม
ค่ะปู่
นี่มันจะเป็นงวดที่24มันเป็นจังซี่
ครับนี่พี่น้องนะครับเนาะ
มันเฮาแล้วเอาไปเน้นใส่ชุดนั้นมันจะเน้น มีอยู่แต่66กับ68เห็นบ่
ครับ
56 56ยังพอริบลีเห็นบ่
ครับผม
นั่นล่ะมันก็อยู่ในวงมันบ่ทันได้ออกตัวนั้นมันสิออกแต่ตัวเด่นๆจังซี่
ค่ะ
ครับ
นี่
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
กันสูตรนั้นกับสูตรนี้เฮามาเทียบกันมันสิออกตัวนี้ได้นี่สองคู่นี่
ครับผม
ค่ะปู่
งวดที่ผ่านมาก็มาส่วนกันที่71
ครับ
71 79
ครับ
นั่นล่ะ
เอานี่ครับ
เฮาดับ7
<laughs> เอาพี่น้องนะครับเนาะปูบอกย้ำชัดนะพี่น้องครับชุดที่ปูเน้นซีคู่เน้นให้ซีคู่จังๆหลักสิบพี่น้องหลักสิบบนนี่ปูให้ไอ้หลักสิบล่างเด้อท่านผู้ชมหลักสิบล่าง5กับ6เน้นที่6หลักหน่วย6
มารุ่น
7 8 9ปูเน้นที่6กับ8นะครับท่านผู้ชมครับจับคู่ให้คู่เน้นนี่พี่น้อง6 6 5 6 6 8 5 8นี่พี่น้อง ตัววงใหญ่กับตัววงหน่อยอยู่ข้างในนี่คือตัวเน้นนะครับเนาะกับ6 7 6 9นี่เด่นร่องเด้อครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอพี่น้อง ชุดล่างอย่างเดียวนะครับเนาะกันไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อบ่แน่ ขึ้นบนบ่ปู <laughs>
<laughs> อันนี้เฮาเน้นล่าง
เน้นล่างนะปูเนาะ
แม่นงวดก่อนนี่มันจะเป็นงวดที่40แม่นบ่
ครับ
งวดที่40มันจะเด่นที่3 7 9มันมาเด่นที่7
ครับ ครับผม
มันมาเด่นที่7 เฮาเอาตัวนี้ไปเด่นใส่
ครับ
นี่หลัก 10 นี่มันมา หลัก 10 4570 นี่
ครับ
เฮามาใส่ตัวนี้มันจะเด่นที่ 7 แม่นบ่
ครับ
นั่นน่ะ 3 ไม่มี 9 ไม่มี มันเด่นที่ 7 ตัวเดียว มันคันเฮาเอาตัว คันเอาตัวหลัก 10 มันจะเด่นที่ 7 กับ 0
ครับ
7 กับ
เอาครับท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณปู่ครับพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ปู่เน้นให้แล้วนะครับ ชุดล่างอย่างเดียวพี่น้องครับ แอดมินบ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ ปู่ว่าให้เฮงๆ ปังๆ พี่น้องนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ